สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันน่าสนใจติดไปหนุ่มกับเราหรือเชียร์บอลนะครับก็คลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้นะครับโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นมีให้ด้วยครับแถมมีลิงก์รับทรัพย์นะครับที่สามารถสร้างรายได้กับท่านไปกับเรานะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสนใจสอบถามแอดมินได้ตลอดนะครับ ส่วนที่เด็ดเรานี่จะไปที่ลีกเอิงนะแบรนด์เจอลิวนะฮะลิวทีมเยือนปีนี้เล่นดีครับอันดับเจ็ดของตารางคะแนนส่วนแบรนด์นี่ก็ต้องจูนหน่อยนะอยู่โซนล่างเลยอันดับสิบเจ็ดราคาเปิดมาลิวต่อครึ่งลูก ผลงานคู่นี้นะเจอกันมาแล้วหกเกมก็เป็นแบรนด์เจ้าบ้านทำได้ดีนะชนะไปสามลิวชนะเกมเดียวเองด้วยซ้ำนะโอ้ทีมเจ้าบ้านเล่นดีไปเจอกันมานะ มาดูผลงานช่วงหลังกันหน่อยแบรนด์สิบเกมหลังล่าสุดนี่เก็บชัยไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหกนะครับ บวกไปสามเกมแล้วก็เสมอสองเสียไปสี่นะเปอร์เซ็นต์การบวกน้อยลงหน่อยฟอร์มก็ไม่ค่อยดี ส่วนแบรนด์ในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดชนะสองเหนียวแน่นอยู่นะครับก็มีเสมอสี่แพ้สี่นะบวกไปสองเกมเจ้าสองเสียไปสี่นะอืมอัตราการบวกไม่ดีเลยทั้งในบ้านนอกบ้านนะครับ มาดูริวกันหน่อยโอ้ปีนี้เล่นดีไปสิบเกมหลังล่าสุดนี่เสมอสามชนะไปเจ็ดเกมนะอ๋ออุ่นเครื่องด้วยนะชนะนาโปลีนะ แล้วก็ฟอร์มอัตราการบวกเนี่ยบวกไปห้าเสียสี่เปอร์เซ็นต์การบวกถึง ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ริวเกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดเออเล่นดีนะเสมอสองแพ้สามนะฮะแล้วก็ชนะไปถึงห้าเกมโดยรวมถือว่าดีนะครับฟอร์มดีเลยอัตราการบวกก็ดีด้วยบวกไปห้าเสียสี่โดนหารหนึ่งนะครับ ริวถือว่าฟอร์มทรงดูดีนะฮะแต่ราคาต่อแรงไปนิดนึงไปหาราคาปอกันเดี๋ยวผมเช็คราคาให้ครึ่งลูกนะ ตอนนี้ครึ่งลูกที่ริวอยู่อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับราคาครึ่งลูกนี่น้ำล้นเลยนะ สองจุดสองสาม ร้อยหนึ่งได้สองร้อยยี่สิบสามบาทนะฮะ แล้วก็ราคาปปได้น้อยหน่อยนะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด แต่ผมคิดว่าราคานี้เชียร์ได้แหละแบ่งเล่นก็ได้นะยังไงก็ต้องชนะอยู่ดีใช่ไหมล่ะ ก็กันกันไว้สักนิดหนึ่งนะปปสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ครึ่งลูกสักครึ่งหนึ่งเลยผมคิดว่าริวน่าจะเก็บชัยได้ไม่ยากนะครับจัดริวทีมเยือนฟอร์มดีมากเก็บชัยได้ไหมครับ หนึ่งศูนย์ ส่วนคู่ที่สองอยู่ที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะเป็นโอแชร์เปิดบ้านพบตูลูสนะครับโอแชร์ก็อยู่โซนท้ายตารางอันดับสิบแปดเลยนะฮะส่วนตูลูสอันดับสิบสองอยู่กลางตารางนะ หกเกมหลังคู่นี้เจอกันมาก็ผลงานเป็นตูลูสที่ดีกว่าครับชนะถึงสี่เกมนะโอแชร์ชนะเกมเดียวเองนะ อืมมาดูผลงานโอแชร์กันหน่อย น่าตกชั้นนะเล่นแบบนี้สิบเกมหลังล่าสุดไม่ได้แย่มากครับมีชนะถึงสามเกมนะสิบเกมหลังเสมอสามแพ้สี่เองแล้วก็ บวกไปสามเกมเสมอหนึ่งเสียไปห้าเกมก็ถือว่า มันจูนได้นะเว้ยไม่ได้แย่มากโอแชร์ฟอร์มในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดนี่ในบ้านผลงานดีอยู่นะครับชนะสี่ช่วงหลังเล่นดีขึ้นเยอะนะแล้วก็เสมอสามแพ้สามทรงๆนะซ้ำไปบวกสี่เสียสี่ ห้าสิบ ห้าสิบอะโอแชร์ช่วงหลังอะ ดีขึ้นนะครับมาดูตัวรุสกันหน่อย สิบเกมหลังล่าสุดตัวรุสชนะสองเกมเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมช่วงหลังฟอร์มไม่ดีว่ะตัวรุสนะ แต่ก็อุ่นเครื่องนั่นแหละอุ่นเครื่องสามเกมนะ บวกไปเกมเดียวเองช่วงหลังเย่าเยือนอ่ะเสมอหนึ่งเสียไปสี่นะเปอร์เซ็นต์การบุกน้อยมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนตัวรุสสิบเกมหลังล่าสุดนี่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดเกมไม่ฟอร์มไม่ดีว่ะ นะฟอร์มที่หลังตกลงเยอะเลยนะเสมอหนึ่งบวกไปสองเสียไปสี่นะ อัตราการบวกก็น้อยนะครับคิดว่าวันนี้ ดูตามตัวเลขเจ้าบ้านแม่งดีขึ้นเยอะว่ะคิดว่าโอแชร์น่าเชียร์เลยนะจัดโอแชร์แล้วกันผมเชื่อราคาให้ว่าทำไมราคาเสมอนะอืมหาราคารองปปนะ เสมอโอแชร์ได้ สองจุดศูนย์สอง นะได้เต็มนะครับรองปปได้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง เล่นในบ้านด้วยฟอร์มไม่ได้แย่มากครับกราฟกำลังดีขึ้นนะผมคิดว่าคู่นี้จัดได้ครับอยู่ที่โอแชร์ในบ้านรองปปได้เลย ทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้นะค่าน้ำดีที่สุดในประเทศริวและโอแชร์ผมคิดว่าสวยจิ้มได้นะครับไม่พลาดเลยโปรโมชั่นเยอะมากครับคอมมิชชั่นมีให้ด้วยนะครับติดขัดประการใดสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้ฝากไลค์ฝากแชร์สวัสดีครับ